เกิดเป็นคนไทย เราทุกคนช่างโชคดี แผ่นดินทองนี้ มีฟ้าให้ความการุณ
คู่บุญแห่งฟ้าคือหยาดฝน หลั่งล้นลงมาเจือจุนต่อเติมสุขทวีคูณช่ำเย็นทั่วแคว้นแดนไทย
เรามีแม่หลวง คอยเอื้ออาทรห่วงหาเรา ไรนาป่าเขา พลิกฟื้นรักพันธุ์พืชไพร
แผ่วทางสร้างเสริมให้สืบสานรอบรู้ในงานศิลป์ไทยเยี่ยมเยือนไปถึงแดนใด ทุกจางห่างหายทันที
ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน สิ่งที่แม่หลวงมอบให้เรานั้น คือพระปณิธานแน่วแน่ เรายังต้องช่วยดูแลและคอยสืบสาน จากนี้ ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้าพรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธออยากฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินีคู่ฟ้า คู่แผ่นดิน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขลุงติดตั้งน้ำประปาแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนขาดน้ำกินน้ำใช้ เกิดอุบัติเหตุหนุ่มวัย 29 ปีพร้อมลูกชายวัย 2 ขวบขับรถยนต์เก๋งจะกลับบ้านขณะที่รถยนต์เก๋งอีกคันกำลังมุ่งหน้าจะกลับกรุงเทพมหานครพุ่งชนกันบาดเจ็บติดภายในทั้งสองคัน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันจันทร์ที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ 4 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรีจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนมกราคม เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี มีการประชุมกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สรุปผลการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรม ประจำเดือนมกราคม โดยมีนายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานครั้งนี้มีวาระก่อนการประชุมหลายเรื่อง อาทิ มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เพื่อแสดงความขอบคุณการให้การสนับสนุนการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคกลาง และภาคตะวันออก ครั้งที่ 66 มอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม แนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ในจังหวัดจันทบุรี นายสุภโชคบัวทอง ธนารักษ์พื้นที่จันทบุรี นางอนงลักษณ์ภูลสุวรรณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสอยดาว นายกันโชติสหพัฒนสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดจันทบุรี ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีจำนวนมาก เดินทางไปปิดทองบนยอดเขาพลอยแหวนค่ะ ที่วัดเขาพลอยแหวน ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีจำนวนมาก เดินทางไปปิดทองบนยอดเขาพลอยแหวน ที่มีเจดีย์และมณฑปทรงกลมแบบลังกา ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุกับมีมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองหนึ่งองค์ซึ่งมีประวัติการก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2379 โดยพระยาชัยบดีณรงค์ฤาชัย ตั้งอยู่เชิงเขาพลอยแหวน หมู่ 4 บ้านห้วยระกำ ตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ โดยเจดีย์และมณฑปวัดเขาพลอยแหวน ตั้งอยู่บนเขาพลอยแหวน เป็นงานฝีมือช่างพื้นเมือง ได้มีการบูรณะในปีพุทธศักราช 2495 ถึง 2496 เป็นที่น่าแปลกว่าส่วนมณฑปและพระพุทธบาทยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์จนกระทั่งปัจจุบัน โดยประชาชนในหมู่บ้านห้วยระกำได้จัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่คาดว่าน่าจะเอามาจากเมืองพะเนียดที่มีอายุราว 1,500 ปี ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาสะบาบ ตำบลคลองนาราย อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี มาประดิษฐานไว้ที่มณฑปพร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุ โดยจะมีการเปิดให้คนเข้ามานมัสการระหว่างวันที่ 26 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์นี้ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขลุงติดตั้งน้ำประปาแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนขาดน้ำกินน้ำใช้ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขลุงร่วมกับคณะครูโรงเรียนวัดวันยาวล่างออกเยี่ยมและติดตั้งน้ำประปาให้เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีซึ่งส่วนหนึ่งที่ครอบครัวมีฐานะยากจนอาศัยอยู่บ้านเช่าห้องแถวเก่าๆเดือนละ350 บาทอยู่รวมกัน 5 คนและเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนวัดวันยาวล่างไม่มีน้ำอุปโภคบริโภคต้องอาศัยน้ำบ่อดินเล็กๆในพื้นที่ข้างบ้านเช่านานนับ10 ปีซึ่งขณะนี้น้ำบ่อได้แห้งไม่มีน้ำแล้วเพราะใช้กันหลายครอบครัวซึ่งได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากและอีกรายหนึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ติดกันคือคุณลุงศรีมาวัย 75 ปีอดีตนักมวยดังค่ายลูกราชสีมาอาศัยอยู่บ้านหลังเก่าคนเดียวไม่มีน้ำประปาใช้มานานนับ10 ปีเช่นกันนางวารุณีโมนะปลัดอำเภอขลุงพร้อมด้วยนายสุเทพมีกระโดนประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขลุงพร้อมสมาชิกและนางบัวเครือออมชมพูผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวันยาวล่างสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวันยาวปภ.เทศบาลตำบลวันยาวและชาวบ้านได้ออกไปตรวจสอบและให้การช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคโดยจัดหาติดตั้งต่อน้ำประปาให้มีน้ำใช้ส่วนค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำประปาทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขลุงจะรับดำเนินการออกให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนในส่วนของนางบัวเครือออมชมพูผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวันยาวล่างกล่าวว่าการเข้าไปตรวจสอบติดตามเยี่ยมนักเรียนตามหมู่เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เมื่อพบปัญหาทางโรงเรียนต้องเข้าไปดำเนินการแก้ไขและให้การช่วยเหลือเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนดีขึ้น คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近20米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过了麻花，侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มิติใหม่ของการรวมพลังของภาครัฐเอกชนและประชาชนแบบครบวงจร ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนแบบยั่งยืน คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
วันนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับภูมิภาคต่อภูมิภาค กลุ่มจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัด แล้วก็ภายในจังหวัดของตัวเอง นะมันจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนสินค้าให้มันกว้างขวางไกลไปถึงที่อื่นด้วยนะเปิดช่องทาง ทางเลือกให้กับประชาชนนะมันมี3ทางตอนนี้คือภาคธุรกิจ ที่มีบริษัทประกอบการอยู่แล้วอันที่2คือพ่อค้าคนกลางอันที่3คือบริษัทประชารัฐ ซึ่งจะเป็น ของประชาชนที่มีถือหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่ที่สุดในนั้น แล้วก็ผลกำไรออกมาก็ไม่ได้ไปแบ่งปันใคร มาเป็นขยายเป็นกองทุนทำอย่างอื่นต่อไปให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ดำเนินงานในรูปแบบ Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม เน้นการพัฒนาสังคม ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด และไม่มีการปันผลแก่ผู้ถือหุ้น โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง จับมือเป็นภาคี ตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด โดยระดมทุนจากภาคเอกชน ผลักดันให้เกิดผล เน้นที่การแก้ไขปัญหาจุดอ่อน ด้านการตลาดของผู้ประกอบการในพื้นที่ บริหารในรูปแบบคณะกรรมการประชารัฐ โดยบริษัทจะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน 3 ส่วน คือ เกษตรกรรม การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ไม่ปันผลกำไร แต่จะนำไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้างรายได้ชุมชนแบบยั่งยืน ให้ลูกหลานในชุมชน โดยมี 5 วิธีการง่ายๆ คือ 1. เป้าหมายหลักเพื่อสังคม 2. เป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากสินค้าและบริการ 3. กำไรต้องนำไปขยายผล 4. บริษัทต้องจัดการตามแบบธรรมาภิบาล 5. ต้องจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท โดยจัดกลุ่มแผนงานออกเป็น 18 กลุ่มจังหวัด และกระจายสู่พื้นที่ 76 จังหวัด ดำเนินงานระยะที่ 1 เริ่มจาก 5 จังหวัด ได้แก่ ภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์ โดยจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบนำร่อง โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด จะช่วยแก้ปัญหาที่ชุมชนเป็นผู้ผลิต แต่ขาดการจัดการเชิงธุรกิจชุมชน รัฐจึงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยการสร้างอำนาจซื้อให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง หากชุมชนเข้มแข็งและอิ่มท้อง การขยับเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็งนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ตามยุทธศาสตร์ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ เกิดอุบัติเหตุหนุ่มวัย 29 ปี พร้อมลูกชายวัย 2 ขวบ ขับรถยนต์เก๋งจะกลับบ้าน ขณะที่รถยนต์เก๋งอีกคันกำลังมุ่งหน้าจะกลับกรุงเทพมหานคร พุ่งชนกันบาดเจ็บติดภายในทั้งสองคัน เมื่อเวลาประมาณ 1:30 น.วันที่ 30 มกราคม 2560 พันตำรวจโทจงเดชศรีตะวัน สารวัตรเวรสภ.เมืองจันทบุรี ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ชนกันบริเวณถนนยานวิโรจน์บ้านเกาะขวาง หมู่ 2 ตำบลเกาะขวาง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยอาสาหน่วยกู้ภัย สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี พร้อมรถอุปกรณ์ตัดทางรุดตรวจสอบในที่เกิดเหตุ และจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบผู้บาดเจ็บติดคาซากรถทั้งสองคัน ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ทำการใช้อุปกรณ์ตัดทาง งัดซากรถเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมา โดยใช้เวลางัดซากรถทั้งสองคัน ประมาณครึ่งชั่วโมง จึงสามารถนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองรายออกมาได้เป็นผลสำเร็จก่อนทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถยนต์เก๋งโตโยต้าแคมรี่สีบรอนซ์ ชช้างต่อเต่า 6959 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ที่อยู่ในสภาพด้านหน้าเสียหาย จอดอยู่ริมข้างทาง ต่อมาทราบชื่อผู้ขับขี่ คือนายวีรพันธ์ศรีเผือก อายุ 41 ปี อยู่บ้านเลขที่ 53 หมู่ 1 ตำบลบางสะเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ได้รับบาดเจ็บต้นขาขวา มีอาการทางกระดูก ห่างกันประมาณ 50 เมตร พบรถยนต์เก๋งโตโยต้าพีอุสสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 4656 จังหวัดจันทบุรี ที่จอดนิ่งอยู่กลางถนน สภาพด้านหน้ารถถูกแรงชนพังเสียหายเกือบทั้งคัน ต่อมาทราบชื่อคนขับคือนายสมพศขจรศรีอายุ 29 ปี อยู่บ้านเลขที่ 5 ถนนศรีจันทร์ ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ได้รับบาดเจ็บ ขาซ้ายและแขนซ้ายหัก ขณะเดียวกัน ญาติของนายสมภพได้เดินทางมาที่เกิดเหตุ พร้อมกับเข้าโผกอดเด็กชายฟีฟ่าอายุ 2 ขวบ ซึ่งเป็นลูกชายของนายสมภพที่นั่งมาด้วยกัน ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด แต่ยังอยู่ในอาการตกใจ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ พันตำรวจโทจงเดชศรีตะวัน สารวัตรเวรเจ้าของคดี ได้มีการบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน ส่วนสาเหตุยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ โดยจะสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม เพื่อนำมาประมวลกับพยานหลักฐาน ในการสรุปสำนวนคดี และจะให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่าย ก่อนจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนยังคงอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไป ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วย ส่วนภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้ บริเวณความกดอากาศสูงยังคงปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไป สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อย ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัท My Cable TV จำกัด ทางบริษัท My Cable TV จำกัด มีความต้องการรับสมัครช่างเทคนิค 3 อัตรา คุณสมบัติ เพศชาย อายุไม่เกิน 30 ปี จบการศึกษา ปวช ปวส สาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ สามารถขับรถยนต์ได้ ถ้ามีประสบการณ์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเอง ที่บริษัท My Cable TV จำกัด ตั้งอยู่หลังบขส.จันทบุรี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 089-932-0127 หรือ 039-323-406 ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.